แบบสลับทีม
หลิงหลิงคนนี้ไม่ใช่หลิงคนนี้ชื่อรัฐ
ขอโทษ
ไม่พอ
เปรียบกายร้อนดังเพลิง
พี่ขอพวกนิดเดียว
สวัสดีจ้าเพื่อนๆ หมูกระทะหน้าหอจ้า
ขออนุญาตปิ้งนะคะ เฮ้ยอะไรปิววะ
ขออนุญาตเติมพริกน้องสองคนน้องสองน้องไม่เอาพริกหรอ
หมูกระทะหน้าหอจ้า
เอาไหม
มีพี่ปุ้ย แล้วเราก็พักกันอยู่ตรงนั้น
ที่หอเหลืองๆนู้
หอเหลืองๆนี้จ้า
น
แล้วเราก็กินหมูกระทะกันตรงนี้จ้าเพื่อนๆ
ขอเหลืองก็ต้องเสื้อเหลืองอะเนาะ
คือช่วงนี้ใช่ไหมสถานการณ์โควิด ร้านอาหารปิด แต่เราจะไม่สู่ขิต เราทำกินเองจ้ะ
หนูรัก
งดการดราม่าบอกมีตรงกลาง
โอ๊ย
เราใช้ช้อนกลางไม่เป็นไรยังไม่ได้เอาเข้าปาก
ยังไม่เข้าปาก
เราใช้ตะเกียบกลางจ้ะ เปรียบกายร้อนดังเพลิง กินหมูกระทะตอนเที่ยงจ้ะเพื่อนๆ ทำเองจ้า ร้านปิดจ้า
มีใครบ้างคะ ดีไหม
เยี่ยม
อะดิเทสหน่อย
แม่แล้วชิ้นนี้ร้อนด้วยนะแม่
แบ่งครึ่ง
<laughs> แม่บอกว่าขอ
แบ่งครึ่งก็ได้นะจริงๆแล้ว
ไม่เป็นไรนกถนัด
เฮีย
เฮ้ย พี่มี
อืม
ตะเกียบบอก
เอา
หมูดีนะ พี่ไอ้กินพี่สาวอะไรถึงว่า มันเป็นหมูพิเศษ
แม่บอกว่าทำน้อยๆหน่อย
แล้ว
Happy
โอเคนะ
ไหนเอาไปในใจ
คือมีความในใจอยากจะพูดก็คือตรงนี้คือ อยากกินหมูกระทะตรงนี้มานานแล้ว <laughs> แต่ไม่มีโอกาส
นานแค่ นานแค่ไหน
ตั้งแต่มาอยู่ ก็คือเวลากลับไปบ้านใช่ไหมก็ทำกินหมูกระทะที่บ้านอะไรเงี้ยมันก็ให้ความรู้สึกแบบอยู่บ้าน แต่
เออไม่
โอเคเราไปกินที่ร้านมันก็
จะเอาไปไหน
ไม่ต้องทำอะไรใช่ปะสั่งกินอย่างเดียว แต่นี่
นี่ก็ดี
มันอยู่บ้านอะ แล้วช่วงนี้ออกไปกินหมูกระทะไม่ได้ก็แบบว่า รู้สึก
ยังไม่มีใครที่
กูรอดตายแล้ว
อืม
หนูอยู่หอนี้มากี่ปีละ
10 กว่าปี
เอานี่คือครั้งแรก
ใช่ แต่ต่อให้โลกสลาย
จุดคัดกรองอยู่หน้าออฟฟิศด้วยอะค่ะ
กูได้กินหมูกระทะวันนี้คือทุกอย่าง
ไม่ผ่านอุณหภูมิสูงก็เลยไปตรวจ
จบแล้วค่ะ
ก็ได้ เจอไหม